และจากที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่าทาง Google เนี่ยเขาได้มีการปล่อย preview เจ้าตัว DuetAI กันมาเนี่ย แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่า AI นี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยการทำงานบน Google Cloud ให้กับทีม Operation ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใน Cloud the Series กันอีกแล้วนะคะ และจากที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่าทาง Google เนี่ยเขาได้มีการปล่อย preview เจ้าตัว DuetAI กันมาเนี่ย แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่า AI นี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยการทำงานบน Google Cloud ให้กับทีม Operation ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และเจ้าตัว DuetAI นะคะ เป็นเครื่องมืออัจฉริยะที่จะเข้ามาช่วยการทำงานของทีม Operation เนี่ยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DuetAI in Cloud Console นะคะ ที่จะเป็นการขอความช่วยเหลือ โดยการแชทกับ DuetAI ใน Google Cloud Console ค่ะ ที่จะเป็นการพิมพ์ข้อความเหมือนเราคุยกับคนเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องเรียบเรียงคำกันนิดนึงค่ะ แล้วสิ่งที่ DuetAI นะคะ จะตอบกลับมาเนี่ย ก็จะเป็นการ generate command ในการให้สิทธิ์กับ Google Group เพื่อให้สามารถวิวภายใน GCP Project ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างในการใช้ DuetAI นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยเจ้าตัว DuetAI เนี่ยสามารถช่วยเราค้นหาข้อมูล หรือว่าเราจะถามอะไรเนี่ยได้อีกเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นเปรียบเทียบ Pro and Con ค่ะในการเลือกใช้บริการบน Google Cloud ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่าเรามีโจทย์โปรเจกต์นะคะ ที่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็สามารถใช้เจ้าตัว DuetAI นะคะ ในการช่วยบอก First Step ให้เราได้ค่ะ เห็นไหมคะว่า DuetAI เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆ ช่วยลดเวลาให้เราได้ดีเลยค่ะ ต่อมานะคะ Summarize Log with DuetAI ค่ะ ก็คือการใช้ DuetAI ในการสรุปแปลความหมายใน Cloud Logging ค่ะ ขณะที่กำลังตรวจสอบปัญหาอยู่ได้ด้วยค่ะ ก็คือหลายครั้งในเวลาที่เรามีปัญหานะคะ ก็จะต้องใช้เวลาในการอ่าน log ที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าตัว DuetAI เนี่ยค่ะ ก็จะเข้ามาช่วยเราสรุปหรือว่าแปลความหมายตรงนี้ให้เราได้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่เราเข้าไปที่หน้า Google Cloud Console ค่ะ แล้วก็ไปที่หน้า Log Explorer ค่ะ จากนั้นค่ะเลือก log ที่เราต้องการจะรีวิว แล้วคลิกที่ Explain this log entry ค่ะ เพื่อที่จะส่งไปหา DuetAI ให้ทำการสรุปหรือว่าตีความหมายมาให้กับเราค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของ Troubleshoot Error with DuetAI ค่ะ ก็คือเมื่อเราเจอการแจ้งปัญหาในหน้า Error Reporting นะคะ แต่เราไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงดีค่ะ ก็สามารถกดไปที่ Troubleshooting Suggestion ได้ค่ะ เพื่อที่จะส่งข้อความ Error นี้เนี่ยไปยัง DuetAI ค่ะ ในการขอคำแนะนำได้เหมือนกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ บอกแล้วว่ามันดีมันปังมากเลยใช่ไหมคะ ในการช่วยทีมงาน Operation ของเราเนี่ยให้ทำงานเสร็จเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการช่วยค้นหาข้อมูลเชิงลึกนะคะ แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาให้เราด้วยค่ะ แค่นี้นะคะทีม Operation ก็ทำงานได้รวดเร็วไวทันใจแน่นอนค่ะ ไว้มีเทรนด์ดีๆ อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทุกคนอย่าลืมเด็ดขาดเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Tangerine ของเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างของ DuetAI แบบ ต่อมานะคะ Summarize Log with DuetAI ค่ะ ก็คือการใช้ Duet OI